สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้พรอยู่ที่ตลาดร้อยปี เป็นตลาดเก่าแก่ของจังหวัดนครสวรรค์ อนุรักษ์ของเก่าของโบราณ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มห่างหายไปตามกาลเวลาเนาะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะเป็นตลาดที่ใหญ่กว่าทันสมัยกว่า ที่นี่จะขายเฉพาะช่วงเช้า เริ่มตั้งแต่เช้ามืดตี 4 ตี 5ก็เริ่มมาขายให้แสงละ 8 โมงกว่าๆ 8 โมงครึ่งไม่เกิน 9 โมงก็เริ่มทยอยเก็บของยกเว้นด้านหน้าโซนเนี้ยยังมีอยู่แต่ด้านในเนี่ยแม่ค้าแม่ขายเริ่มเก็บของละ เพราะตลาดจะเริ่มวายแต่ด้านหน้ายังมีคนเดินอยู่ เหมือนอย่างดอกไม้ยังมีขายอันนี้จะมีขายเกือบทั้งวัน เพราะว่ามันขายได้ตลอดเนี่ยพวกดอกไม้เนี่ย หรือว่าพวกของกินเนาะแต่ว่าด้านในคนไม่ค่อยเข้ากันละ เมื่อก่อนสินค้าที่นี่จะเยอะมากและของก็จะราคาถูกด้วย คือมันเป็นเหมือนใจกลางเมืองแล้วก็ของจะมาจากผู้ผลิตโดยตรงมาจากเกษตรกรโดยตรงไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นผักเนาะข้าวปลาอาหาร ก็เรียกไม่ผ่านแม่ค้าคนกลางแต่เวลามันเปลี่ยนไปเนาะก็เริ่มมีการเปลี่ยนมือ อย่างค่าเช่าอะไรก็เปลี่ยนละคนที่เช่าไว้เดิมที่เซ้งไว้ก็มาเซ้งต่อให้แม่ค้ารายใหม่ ของก็เริ่มขายแพงขึ้น คนก็เริ่มห่างหายไม่ค่อยอยากเดินไปเดินตลาดฝั่งตรงกันข้ามดีกว่า เพราะสะดวกสบายกว่ามีของเยอะกว่าราคาก็ต่างกันนิดหน่อยฝั่งโน้นจะแพงกว่าประมาณนิดๆหน่อยๆนะไม่เกินบาทนึงอ่ะเพราะว่าเริ่มเหมือนกันแล้วมันต่างจากเมื่อก่อนเนี้ยแม่ค้าที่เอามาขายก็คือเกษตรกรเองทำเองขายเองอย่างคนหาปลาก็หามาเองหามาได้ก็เอามาขายเองไม่ผ่านคนกลางของมันก็เลยถูกเดี๋ยวนี้ดูอย่างกล้วยโอ้โห15 บาทกล้วยน้ำว้าหวีกระจิตลิดหนึ่งอะลูกผอมมากถ้าเทียบกับบ้านพรนี่หวีหนึ่ง20 กว่าลูกเนาะลูกอย่างใหญ่อะลูกเดียวก็อิ่มละ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของชอบพอเลยขนมจีนน้ำเงี้ยวกับข้าวซอยอร่อยมากเจ้าเนี้ยชุดละ 45 บาท
ทีหลังจะได้มาซื้อถูกว่าซื้อตรงนี้
เรียกว่าโคตระอร่อยแต่ว่าเขาขายแป๊บเดียวเนาะขายไม่นานของเขาขายดีแต่แม่ค้าก็มาบ้างไม่มาบ้างของอย่างอื่นก็เท่าที่เห็นนั่นแหละมันราคาไม่ได้ต่างกัน แต่ถ้าเทียบกับฝั่งโน้นอะฝั่งนี้จะถูกกว่า ถ้าเทียบกับศรีนครแต่ศรีนครนะมันพร้อมกว่าที่จอดรถจอดราก็มันกว้างมันเป็นตลาดเอกชนเนาะอันนี้จะเป็นที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ยังคงอนุรักษ์เอาไว้อะ แต่ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะยังมีอยู่หรือเปล่าเนาะเพราะว่าแม่ค้าเริ่ม น้อยลงน้อยลงทุกวันแผงก็จะว่างเยอะขึ้น หรือว่าทางทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จะเอาไปทำอย่างอื่นหรือเปล่าในเมื่อ การใช้ประโยชน์มันน้อยลง มีผลไม้ เห็นไหมแผงว่างเยอะเลยอะ บางส่วนเขาก็เพิ่งทยอยเก็บไปก่อนพรเข้าไปสักแป๊บหนึ่งอะ พอบางเจ้าก็ขายแป๊บเดียวจริงๆขายประมาณ ตี 4 ตี 5 6 โมง 7 โมงเขาก็เก็บแล้ว ตอนไปเอาเกือบ 7:30 เกือบ 8 โมงแล้วอะ แต่ยังดีอะยังมีให้ดูอยู่ เพราะว่าเกือบทุกที่เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดไม่อนุรักษ์เอาไว้เนาะ ตลาดดั้งเดิมแบบเนี้ยจะห่างหายไปตามกาลเวลา ก็อย่างว่าเนาะทุกอย่างมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลง เนี่ยของอย่างของกินที่เนี่ยถูกมากเนี่ยข้าวเหนียวหมูฝอยข้าวเหนียวหมูปิ้งเอยอะไรเอย ขายดีเช้าๆอ่ะ นี้ว่ามันสายแล้วนะมันเช้านั่นแหละสำหรับเราแต่สำหรับคนที่เขา ทำมาค้าขายเขาไปทำงานเขามาซื้ออาหารเช้า ไม่เกิน 7 โมงเขาก็เสร็จหมดแล้วอะ มีหลงเหลืออยู่บ้างก็น้อยนี่ของชอบอีกอย่างหนึ่งข้าวหลาม <laughs> อย่างอื่นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ข้าวหลามของนครสวรรค์อร่อยมาก หวานมันชื่นใจ ถ้าใครมาเที่ยวนครสวรรค์แล้วก็ มีเวลาพักที่เนี่ย เช้ามืดลองมาเดินตลาดนี้ดูนะคะ ของราคาไม่แพงและเป็นของสดใหม่ด้วยอย่างของกินเนี่ยสดใหม่วันต่อวันแน่นอนเขาจะไม่ปล่อยให้เป็น สินค้าค้างเก่าเนาะทำวันต่อวันมั่นใจ ที่เนี่ยเขารักษาคุณภาพ อันนี้คนกล้าการันตีเพราะว่าอยู่ที่นี่นานเนาะรู้จักตลาดที่นี่ดีอะ ไม่ค่อยได้ผ่าน มาก็มาซื้อของแล้วก็กลับ แต่คิดว่าต้อง พาทุกคนมารู้จักตลาดร้อยปีเนาะของดีของ มีชื่อเสียงของในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เราอยู่ที่นี่ก็ควรจะรู้เนาะ อยากให้เพื่อนๆได้รู้จักด้วย อยู่ตรงเส้นทางหลักเลยตรง เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นฝั่งตรงข้ามจะเป็นพื้นที่ของ โรงเหล้า ถ้าใครเคยมานครสวรรค์นานๆแล้วจะรู้จัก แต่ว่ามันเปลี่ยนไปเป็น ตลาดศรีนครจะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ใจกลางเมืองเลยติดกับ ศาลเจ้าพ่อ ศาลเจ้าของคนจีนนะคะอยู่ติดเลยค่ะ เดินไปอีกนิดเดียวก็จะถึง ริมน้ำฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ใครไปใครมาตรงนี้ก็รู้จักแหละเพราะว่ามันใช้เป็นพื้นที่จัดงานเวลาตรุษจีนเอ่ยอะไรเอ่ย ลองดูนะคะบ๊ายบายค่ะ